เนื่องจากว่า โปรแกรม Excel ทำไมผมบอกว่าทำไม่ได้ครับเนื่องจากว่าโปรแกรม Excel เนี่ยเขาไม่ใช่โปรแกรมกราฟิก เขาก็เลยไม่สามารถพิมพ์ให้โค้งอย่างนี้ได้ครับ
ไม่เอาแต่ชื่ออย่างเดียว
ถ้าเอาแต่ชื่ออย่างเดียวพอได้มาดูวิธีการครับ ไปกลับ นะครับ
นี่หนูเข้าไปตรงที่เก่าก่อนใช่ไหม
ที่เก่าก่อน หรือชีตลองชีตใหม่ก็ได้ จะได้โล่งๆโล่งๆ worksheet ใหม่ขึ้นมาลองทำโลโก้ดูโอเค อันนี้ผมจะลองทำโลโก้นะ ครับ เมื่อกี้มี2วงแล้วก็มี SP ตรงกลาง นะครับ ไปที่ insert ครับ
หนูเข้าไปที่ไหนที่แรก
insert แปลว่าแทรกใช่ครับ ตรงที่แทรกครับมันจะมีรูปเชฟอยู่อย่างเงี้ยครับกลมมั่งสี่เหลี่ยมมั่งเห็นไหมฮะ
ตรงนี่
ใช่ครับ คลิกไปเลยฮะ โอเค พอคลิกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะออกมาทรงนี้ให้เลือกรูปทรง เราเลือกรูปทรงเป็นวงรีตัวนี้ครับ
นี่ค่ะ
ครับเป็นวงรีตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปครับเมาส์เราจะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวก แสดงว่าพร้อมวาดรูปวาดเลย
วาดเลย
วาดเลยฮะกดแช่แล้วลากเลยวืบ มือใหม่ยังควบคุมไม่ได้ครับถ้าทำผิดแล้วทำยังไง ย้อนกลับ ถ้าทำผิดย้อนกลับแล้วก็เริ่มใหม่ แทรกใหม่ รูปทรง วงรี ครับแล้วก็ลากแนะนำว่ากดหนึ่งครั้งแล้วลากไปขวาแล้วลงล่างครับกดหนึ่งครั้งลากไปขวาลงล่าง กดแช่ไว้นะครับลากไปขวาลงล่างครับถูกต้องครับใช่ฮะใช่แล้วลงล่าง มันจะได้วงรีตามที่เราต้องการถ้าวาดเสร็จดันไม่รีไม่รีอย่างนี้ทำไงดีก็บีบให้มันดีฮะ บีบให้มันดีขึ้นไป นะครับเพราะโลโก้เราดีนะครับเมื่อกี้ ต่อมา โลโก้เราไม่มีสีพื้น มีแต่เส้นขอบสีดำ อธิบายนิดนึงนะครับ เส้นขอบ เวลารูปภาพเนี่ยจะมี2อย่างนะครับจะมีเนื้อใน เนื้อในเราเรียกว่า fill หรือเติมสี กับเส้นขอบเราเรียกว่า stroke หรือ outline นะครับ แนะนำศัพท์นิดนึงนะครับเผื่อไปว่าจะได้ไม่งงครับ
ได้
เนื้อในมันนะฮะ ภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ เส้นกรอบรูปร่างเติมสีรูปร่างโอเค ข้างในมันนะครับ ข้างในมันเขาใช้ว่าเติมสี ข้างนอกมันเขาเรียกเส้นขอบรูปร่าง อ่านภาษาไทยยังงงภาษาไทยเลยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูวิธีการสั่งมันนะครับ ระหว่างสั่งขอบกับสั่งข้างใน ให้ double click เข้าไป แต๊ก มาไหมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเครื่องนี้มาแล้วโอเค มันจะมีคำสั่งนี้ติดอยู่ครับ
มันจะแก้ไขรูปร่าง
เดี๋ยวนะ เวอร์ชันนี้งงเลยนะเวอร์ชันนี้หาไม่เจอ เดี๋ยวพยายามทำให้เหมือนกันกับเครื่องนั้นนะเดี๋ยวนะ เขาวางเครื่องมือไม่เหมือนกัน เอาใหม่ อันนี้
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับนี่ฮะ
ก็วันแรกที่หนูไปเรียน
ไม่เหมือนกันฮะต้องมานั่งจำอีกว่า
วันแรกหนูไปเรียนมาเรียนกับครูเขากลับไปที่บ้านหนู
หน้าตาไม่เหมือนงงเลยใช่ฮะเนี่ยเขาวางไม่เหมือนกัน
เออ
<laughs> ผมที่บอกว่าอ้าวผมก็งง เวอร์ชันนี้มันจะของผมน่าจะใหม่กว่านะมันเลยเปลี่ยนหน้าตาใหม่
เออเลย
โอเค สัญลักษณ์นะครับถ้าเป็นเติมสีข้างในจะเป็นรูปถังสีครับ เกือบหัวทิ่มเลยนะส่วนเส้นขอบจะเป็นรูปปากกาเขียนเส้นขอบ ลองคลิกตัวนี้ดู
ถังสีใช่ไหมคะ
ครับเปลี่ยนไหมฮะ สามเหลี่ยมห้อยลองจิ้มสีใหม่ครับ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนแค่ข้างในเห็นไหมฮะ แสดงว่าถังสีแปลว่าเปลี่ยนแค่ข้างในครับ ส่วนไอ้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างมันนะฮะ ตัวนี้ครับแปลว่าเปลี่ยนแค่ข้างนอกครับ เนี่ยครับ
เขาตัดกันก็ได้เห็นชัด
เนี่ยฮะเขาทำงานอยู่2อย่าง นะครับคือข้างใน สีข้างในรูปทรงกับเส้นขอบรูปทรง นะครับ คราวนี้เราสั่งเส้นขอบหนาได้ไหมได้ ให้ไปที่เส้นขอบของมันแล้วเลือกเป็นเวทคือน้ำหนัก
เข้าไปนี้ใช่ไหมคะ
ข้างล่างครับข้างล่างถ้าเส้นขอบ โน่นตรงกลางตรงกลางตรงกลางตัวนี้นี่ ตรงเส้นขอบ แล้วก็เวท
น้ำหนัก
น้ำหนักครับเลือกน้ำหนักใหญ่ๆครับนี่ฮะเส้นขอบใหญ่ๆ นี่ฮะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมมันจะใหญ่ขึ้นไหมฮะ โอเค เส้นขอบก็จะหนาแบบนี้คนไทยเรียกหนาเนาะฝรั่งแปลว่าน้ำหนักเฉยนะฮะเอาแล้วแต่
อันหนูคลิกหนาเลย
หนาไปเลยครับหนาปั๊บออกมาเป็นอย่างนี้ คราวนี้โลโก้เราไม่มีตรงกลาง เราต้องไปเอาถังสีเนี่ยแล้วบอกมันว่าไม่เอาตรงกลางนะ นี่ ไม่เติม ก็ได้แค่เส้นขอบมาเนาะ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้ว พอตกลงก็คลิกที่อื่นหนึ่งครั้งแปลว่าตกลงกันแบบนี้ นะครับแต่ผมไม่นำให้มันใหญ่กว่านี้ฮะเพราะจะได้ไม่ต้อง
แล้วหนูขยายได้ไหม
คลิกไปหนึ่งครั้งคลิกไปที่หนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวมันหาเส้นขอบ ใช่ฮะแล้วก็จับยืดออกมาให้มันใหญ่ขึ้น ใช่ฮะ ยืดออกมาให้ใหญ่ๆใหญ่ๆ ปึ๊บ โอเค ต่อมาครับ โลโก้เรามีอย่างเงี้ยสองวงซ้อนกันและอยู่ข้างในด้วย นะครับวิธีการ Copy นะครับ Ctrl C แปลว่า Copy Ctrl แช่ไว้แล้วก็ C หนึ่งครั้ง Ctrl แช่ไว้แล้วก็ C หนึ่งครั้ง แล้วปล่อยมือเลย แล้วก็ Ctrl V ใกล้ๆกันหนึ่งครั้งมันจะแปลว่าวางลง โน่นถ้าหลายครั้งต้องย้อนกลับให้เหลือแค่อันเดียวย้อนกลับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ฮะให้เหลือแค่อีกวงหนึ่งอีกครับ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 พอ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าคือตัวนี้เดินหน้า โอเคพอ นี่ฮะเรากดแค่ครั้งเดียวไม่ต้องรัว โอเคอันนี้มาแล้วนะครับ
เกินได้ไหม
เกินหนึ่งได้แล้วนะครับต่อมาไอ้วงที่สองที่โผล่มาเนี่ยครับ
ดึงออกใช่ไหม
เราใช้ดึงมาข้างนอกครับ แล้วก็หดมันหน่อยครับหดมันหน่อย ให้เล็กลง แล้วก็จับมันย้ายไปวางซ้อนกันอย่างนี้ ครับวางซ้อนกันเสร็จแล้วหด ให้ได้ทรงตามที่เราชอบครับอันนี้แล้วแต่เจ้าของคนดีไซน์นะ อันนี้ไม่ผิดนะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเลยแต่คนดีไซน์เลยไม่ผิดอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่โลโก้เรา นะครับ อันนี้คือแนวทางสำหรับคนที่ต้องการทำโลโก้เอง
ว่ามองไม่เห็นหด
จับที่หัวมุมใช่ฮะ และข้างล่างด้วยครับ <laughs> หดข้างล่างด้วยครับ นะหดแล้วก็จับย้ายลงมา เราสามารถย้ายข้างบนก็ได้ย้ายข้างล่างก็ได้นี่ฮะ แบบนี้นะครับ ก็ใช่มุมนี้ก็หดได้ครับมุมนี้ก็หดได้ครับ
ไม่ฟ้องด้วยนะ
ครับโอเค คราวนี้ในเวอร์ชันใหม่นะครับเขาจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเครื่องนี้มีหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้มันจะชื่อว่าคำสั่ง อะไรครับ อะไรอยู่นะ
เข้าไปที่แทรกใช่ไหมคะ
นิดหนึ่งครับผมหาไม่เจอเดี๋ยว <laughs> หาเครื่องมือไม่เจอ เพจ layout วิธีการเลือก2วงนะครับ2วงนี้เลือกพร้อมกันในเวลาเดียวนะฮะคลิก1ครั้ง กดชิปค้างไว้คลิกอีก1ครั้ง
เนี่ยค่ะ
ครับกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกตัวล่างอีกหนึ่งตัว ตัววงล่างอีกหนึ่งตัว โน่นโน่นวงล่างวงล่างปึ๊บ นี่ วงนี้ใช่
คลิกเหรอ
ครับ ยังไม่โดนครับถ้าโดนจะเป็นอย่างนี้ฮะ กดชิปแช่ไว้ครับคลิกวงในครับ ชิป ชิปแช่ไว้แล้วคลิกวงใน โอเคถูกต้องนี่การเลือก2ชิ้น โอเคไหม ถ้ามีจุดเมื่อไหร่แสดงว่าถูกเลือกไปแล้วนะครับ ไปที่คำสั่ง เค้าโครงครับเค้าโครงหน้ากระดาษ ไปที่คำสั่งจัดแนว นะครับภาษาไทยเรียกจัดแนวภาษาอังกฤษเรียกอะไรครับโอเค พอจัดแนวเสร็จเรียบร้อยครับจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง เขียนว่า Align Center หรือว่าจัดกึ่งกลาง ลองกดดูครับ เห็นไหมมันจะขยับให้เองนะ พอจัดกึ่งกลางเสร็จปุ๊บหนึ่งครั้ง ให้เรามากดอีกหนึ่งครั้งครับ เลือกคำสั่ง Align Middle
เนี่ย
สามเหลี่ยมห้อยครับจัดแนว จัดกึ่งกลาง โอเคได้แล้วนะครับเครื่องนี้ได้แล้ว คราวนี้ชัวร์แน่นอนครับว่ามันอยู่ตรงกลางซึ่งกันและกัน เพราะเครื่องจัดให้ครับ ไม่เบี้ยวแน่นอน นะครับอันนี้เครื่องจัดให้เอามาดูใหม่คลิกที่อื่นก่อนนะ เดี๋ยวให้ลองอีกครั้งหนึ่งคลิกที่อื่นว่างๆก่อน โอเคลองจัดให้เบี้ยวก่อนครับ ลองจัดให้เบี้ยวดูฮะ no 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 จับที่เส้นครับย้าย ลองจัดให้เบี้ยวโอเคเบี้ยวแล้วนะครับเบี้ยวแล้ว คราวนี้เริ่มใหม่เลยเนาะ วิธีจัดของให้ตรงกัน เลือกหนึ่งชิ้นเสร็จแล้วนะครับกดชิปค้างไว้เลือกชิ้นที่สอง กดชิปค้างไว้เลือกชิ้นที่สองโอเค เลือกสองชิ้นแล้วเรียบร้อยถูกต้อง ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ไปที่จัดแนว ไปที่จัดกึ่งกลางสองตัวนี้ นี้กับนี้ สองครั้งเลยใช่ครับ ดูล่างเลยครับ โอเค ถูกต้องนี่ตรงแน่นอน ปั๊บหนึ่งรอบ ปั๊บอีกหนึ่งรอบเห็นไหมมันขยับลงมานิดนึง นี่คือกึ่งกลางเป๊ะเลย โดยที่ชัวร์แน่นอนนะครับต่อมานี่จบไปแล้วนะเรื่องจัดกึ่งกลางนะ ต่อมาสั่งให้มันติดกัน สั่งให้เป็นก้อนเดียวกันเวลาไปไหนไปด้วยกัน ให้เราคลิกขวาตรงเส้นใดเส้นหนึ่งครับนี่ พูดเดียวจนลิ้นพันกันเลยครับ คลิกขวาเสร็จเรียบร้อยจะมีคำสั่ง
ย้ายมา
ถ้าอย่างนี้ no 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 ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามือขยับ เอาใหม่ครับ เลือกสองเส้นนะฮะเอาใหม่ฮะ หนึ่งครั้งก่อน กดชิปครั้งนี่แสดงว่ามือขยับมือไม่นิ่งครับถ้าเป็นลักษณะนี้
อ๋อ
เอาใหม่ครับ
ครูเก่งมากเลย นี่นะ
คลิกหนึ่งครั้งซ้ายหนึ่งครั้งก่อนกดชิปค้างไว้ ไปจิ้มข้างในด้วยอีกหนึ่งเส้น โอเค โอเคถูกต้องครับนี่ฮะถ้าถูกจะเป็นอย่างนี้ คลิกขวามันจะขึ้นคำสั่งนี้ครับ ลองดูคลิกขวาตรงไหนก็ได้บนเส้นนะ โอเคถูกต้องมีคำสั่งกลุ่มไหมครับ จัดกลุ่ม
จัดกลุ่ม
เลือกไปที่จัดกลุ่มครับ เลือกไปที่ตัวแรกเลยครับจัดกลุ่ม แล้วลองคลิกที่อื่นฮะหนึ่งครั้ง คราวนี้ลองใช้เมาส์ลากมันออกมาครับ มันไปด้วยกันไหมฮะ นี่ไงมันจัดกลุ่มไปแล้วไง เวลาไปไหนเขาจะไปด้วยกันเวลาหมุนเขาจะหมุนด้วยกัน นี่คือหมุน เวลาหมุนเขาจะหมุนด้วยกันฮะ หมุนที่ตัวนี้ ลองเล่นได้ คลิกที่เส้นหนึ่งครั้งก่อน เนี่ย แล้วปล่อยมือคลิกเส้นปล่อยมือ นะนี่หมุนลองหมุนดูฮะ ไม่โดนฮะ <laughs> คลิกเส้นหนึ่งครั้งก่อน แล้วปล่อยมือแล้วไปจับตัวนั้นใช่ฮะ ใช่ครับ แล้วหมุนกดแช่แล้วหมุนซ้ายหมุนขวานั่นแหละ นี่การหมุนโอเคไหมฮะ ถ้าเราทำถูกจะออกมาเป็นแบบนี้เลยคือไปไหนไปด้วยกันหมุนก็หมุนด้วยกัน แสดงว่ามันถูกจัดกลุ่มแล้ว นะครับ ต่อมา เราจะพิมพ์คำว่า SP อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวคุณมุ้ยบอกว่ากูงี้จ้างคนอื่นทำดีกว่าทำยากอันนี้ <laughs> โอเค
เรา ต้องหาเราต้องหา
ต่อมา โอเคต่อมาจะแทรกโลโก้อยู่ตรงกลาง ไปที่ insert
แต่
ครับแทรก
มันหนูฟังทุกวันนะหนูจะพิมพ์
ไปที่แทรกเสร็จแล้วไปที่ กล่องข้อความ มีไหมครับมีกล่องข้อความไหม ไปที่กล่องข้อความหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า text box นะครับ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปลูกศรชี้ลง คลิกหนึ่งครั้งแล้วปล่อยมือครับแล้วก็ลงมาข้างล่างเมาส์จะเป็นรูปนี้
ใช่
วาดตรงกลางของวงกลมแบบนี้ วาดตรงกลางของวงกลมแบบนี้ วาดจากซ้ายไปขวาใช่ครับแล้วลงล่างครับซ้ายไปขวาแล้วลงล่างกดแช่ไว้นั่นนะขวาขวาด้วยครับขวาด้วยครับโอเคแล้วปล่อยมือปึ๊บ พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการลงไป นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นไทยอยู่เปลี่ยนถูกต้องครับโอเค
อ้าวเป็นไทย ถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนเป็น
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วครับ
ตัวใหญ่อะ
อ๋อตัวใหญ่โอเคถ้าตัวใหญ่ก็คือกด Caps Lock แล้วก็พิมพ์ SP ตัวใหญ่ ครับลบทิ้งก่อนก็ได้ Caps Lock แปลว่า ยิงยาวเลยใช่ครับ SP แล้วกด Caps Lock ออกคืนนะ โอเค คราวนี้นะครับ อยากให้มันตัวใหญ่เลยนะครับ ไฮไลท์คำว่า SP ไฮไลท์คือคลุมมันให้เป็นสีเทาๆ คลุมมันเสร็จเรียบร้อยต้องการเอาฟอนต์นี้ ใหญ่200พิมพ์200เลย Enter เลยฮะ โอ้ใหญ่ไปเนาะ
เกินไป
ถ้าใหญ่ไปก็ undo ครับ back กลับใหม่ back กลับคือตัวนี้ จะวิ่งกลับไปคืนที่เดิมใช่ครับใช่ครับโอเคเริ่มใหม่สัก150ไหมสัก150ก็ได้ฮะ150ดูดิ
อย่างนี้ แล้วต้อง back ทุกกดไหมคะ
ไม่ให้เอาแค่นี้ฮะแล้วก็พิมพ์150ฮะ เนี่ยผมกำลังดีฮะ150
นั่นไง
โอเคแสดงว่าเราพิมพ์ S มาเกินตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะมันชื่อ SPS Furniture
SPS
ค่ะ
อ๋อโอเคแสดงว่าผมพิมพ์ผิดเองลืม S ไปหนึ่งตัวเติมมาได้แล้วนะครับ150ทำไมตัวเล็กไม่เท่ากันอ๋อลืมกด Caps Lock มันเลยเป็นตัวพิมพ์เล็กนี่ลืมกด Caps Lock
ไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนี้ต้องกด Caps Lock เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอเค
ตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ครับใช่ครับคือมาดู Caps Lock กับ Shift นะฮะว่าใช้ยังไงนะฮะ เวลาคนเราพิมพ์ปกตินะครับ สมมุติตอนนี้เป็นภาษาไทยนะฮะ มันจะเอาแถวล่างมาพิมพ์ครับถ้าไม่กดอันนี้
ใช่ค่ะถ้าไม่ได้
นี่
ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะพิมพ์แถวล่างแต่ถ้าผมกด Caps Lock แสดงว่าผมต้องการยิงยาวแถวบนเลยโดยที่ไม่ต้องสลับ นี่ฮะมันจะเอาแถวบนมายาวเลย แต่ถ้าเป็นการใช้ชั่วคราวให้กด Shift เช่นผมจะใช้ต่อประตักแค่ครั้งเดียวนะผมกด Shift
อ๋อ ทุกครั้งหนูจะกดแต่อันนี้
ครับถ้าชั่วคราวคือ Shift ถ้าถาวรคือ Caps Lock แบบนี้นะครับ
มันกดอันนี้เพราะนั้นเราก็กดคืออย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่
เรากดชิปก็คือได้จะได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ใช่ถูกต้องครับไม่ใช่ครั้งเดียวเท่าที่แช่ไว้ เช่นอย่างเงี้ย เนี่ยผมแช่ไว้เมื่อกดได้นาน แล้วปล่อยมือเมื่อไหร่มันจะกลับมาที่เดิม ลองดู
เดี๋ยวนะ
ครับ ลองดู
อ๋อถ้ากดตรงนี้มันจะสังเกตตรงนี้
ครับ ครับ ถ้าปล่อยมือเมื่อไหร่จะวิ่งกลับคืนโอเคนี่คือ Shift กับ Caps Lock โอ้ถามละเอียดมากยอดเยี่ยมเนี่ยไม่มีคนถามเลยคำถามนี้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเลยดีๆแล้วที่ถามบางคน
หนูไม่เคยเรียนมาค่ะ บางทีหนูทำ ถ้าหนูนั่นหนูงงๆหนูก็ทำอยู่งั้นนะหนู
ใช่ใช่อันนี้เกาให้ถูกที่คันนะครับโอเค
เหมือนที่หนูบอกครูครั้งแรกหนูไม่เคยจับเลย
ครับต่อมานะครับ
ด้วยงานมันต้องฝึกหนูก็
ครับอันนี้รู้สึกจะพิมพ์ ตัวล้นเกินไปต้องไฮไลท์ก่อนครับ แล้วก็ของคุณมุ้ยน่าจะเป็นสักแค่110มั้งผมว่านะเพราะมันล้นเกินไปไฮไลท์ลงล่างด้วยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกตัวหนึ่งข้างล่างด้วยฮะ ขวาและล่าง โอเคน่าจะแค่สักประมาณ90มั้งผมว่านะ เพราะว่าวงกลมมันเล็ก โอเคพอดี90โอเค คราวนี้ลองคลิกที่อื่นหนึ่งครั้งจะเห็นว่า
ใหญ่เกินไปเราตัดได้ไหม
ได้ครับ หมายถึงใหญ่เกินไปคือตัวอักษรนะ
ได้ไหม มันไม่อยู่ตรงกลางประมาณนี้
อ๋อไม่อยู่ตรงกลางโอเค วิธีแก้ไม่อยู่ตรงกลางนี่อย่างนี้ไฮไลท์นี่ฮะ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
มันก็เลยครับปึ๊บมันจะวิ่งอยู่ตรงกลาง ครับ ถูกต้องโอเค พอวิ่งมาอยู่ตรงกลางเสร็จเรียบร้อยครับจะเห็นว่างานของเรามี2จุดก็คือเส้นขอบ กับสีพื้นมันมาอีกแล้วครับเส้นขอบกับสีพื้น เราจะเอามันทิ้งทั้งคู่เลยครับ เราจะเอามันทิ้งทั้งคู่ครับ วิธีการ ให้ double click ที่เส้นขอบนี้ครับ
นี่เหรอคะ
ครับลองแต๊กๆ2ครั้ง มาไหมครับไม่มาถ้าไม่มาไม่เป็นไร ไม่มาไม่เป็นไรฮะคลิกขวาเอาก็ได้ฮะ มือขยับครับ โอเคถูกต้องครับ ถ้าผิดยังไม่โดนครับถ้าโดนจะเป็นคำสั่งนี้ฮะ คลิกขวาที่เส้นขอบมัน เส้นขอบสี่เหลี่ยมนะฮะใกล้ๆใกล้ๆ
ไม่โดน
ไม่โดนครับไม่โดนครับโดนตัวอักษรฮะ วิธีการครับก็คืออันดับแรกครับเลือกหนึ่งครั้งก่อนครับ เลือกมันหนึ่งครั้งก่อน
เนี่ยค่ะ
เลือกเสร็จแล้วก็ไปคลิกขวาตรงเส้นขอบเส้นป่าเนี้ย มือขยับฮะ มือต้องนิ่งๆมือใหม่
ครูรู้แล้วมือหนูขยับ
โอเคใกล้เคียงใกล้เคียง โอเคได้แล้วนั่นน่าจะเป็นคำสั่งนี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นถังสีไหมครับ
ถังสี จัดการรูปแบบไหมคะ
ลองจัดการรูปแบบดู โอเคถังสีมาแล้วคลิกที่ถังสีเป็นไม่เติม
เติมเส้นอันนี้ใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมตรงว่าเติมเลือกเป็นไม่เติม <laughs> นี่ไม่เติมเลยนะสีขาวจะหายไปเลือกที่เส้นเลือกเป็นไม่เอาเส้น เนี่ยสองโปรแกรมไม่เหมือนกันเลย นะมันเลยหาไม่เจอฮะโอเค ของผมจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ไม่เติม ก็ไม่เอาสีข้างใน แล้วไงต่อแล้วก็จับย้ายครับ นี่จับย้ายเวลาจับย้ายอย่าลืมฮะจับที่เส้นมัน ย้ายได้จับที่เส้นมันแล้วย้ายได้
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
หนูลองได้
คลิกที่ตัวมันก่อนโนคลิกที่ตัว SP หนึ่งครั้งก่อน แล้วจับที่เส้นมันแล้วจับย้าย ถ้าจับที่ตัวมันไม่ได้ครับมันจะแปลว่าพิมพ์ต้องจับที่เส้นขอบมัน
นี่เหรอคะ
คลิกที่ SP หนึ่งครั้งก่อนนะ แล้วจับที่เส้นขอบเนี้ยเส้นสี่เหลี่ยมนะ
นี่นะคะ
ครับ โอเคนะจับย้ายได้ไหมแล้วก็ย้ายแล้วก็เล็งเองครับ เล็งให้มันอยู่ตรงกลางครับ ถูกต้องครับ คำถามต่อมา นี่ถือว่าทำได้แล้วนะคำถามต่อมาจะทำยังไงให้มันติดกันอย่างนี้ ให้เป็นก้อนเดียวกันลืมยังฮะ
ท้าเป็นก้อนเดียวกัน
ให้เป็นก้อนเดียวกันไปไหนไปด้วยกัน หมุนก็หมุนเหมือนกัน
อืม ต้อง ลืมแล้ว
วิธีการมาดูวิธีการ ต้องเลือกทุกชิ้น ครั้งที่หนึ่งผมเลือกเส้นวงกลม ครั้งที่สองผมกดชิปค้างไว้เลือกข้างใน กดชิปค้างไว้
กด
ถ้าไม่งั้นมันเลือกไม่ได้ใช่ฮะ
เลือกวงกลม
เลือกวงกลมกดชิปค้างไว้เลือกตัวอักษร
ตัวนี้นะ
no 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 นะ control ฮะชิปคือข้างบน เลือกตัวอักษรฮะ
คลิกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะโอเคนี่คือเลือก2ชิ้นแล้วชิ้นแรกคือวงกลมชิ้นที่2คือตัวอักษรรู้ได้ไงว่าถูกเลือกมันจะมีวงกลมติดตัวมันอยู่ ถ้ามีวงกลมมาเมื่อไหร่แสดงว่าถูกเลือกไปแล้ว นะครับต่อมาคลิกขวาที่จุดใดจุดหนึ่ง ของวัตถุ มือขยับฮะเอาใหม่ฮะมือขยับฮะ เลือกใหม่ครับ
ถูกไหมคะ
ข้างในยังไม่ถูกเลือกครับกดชิปค้างไว้ครับ เลือกข้างในด้วยฮะ ข้างนอกยังไม่ถูกเลือกครับ กดชิปค้างไว้คลิกข้างนอกด้วยฮะ มือขยับฮะได้แล้วโอเคเลือก2ชิ้นเรียบร้อยนะครับคลิกขวาที่เส้นขอบ
นี่นะคะ
ครับ มือขยับฮะ มือขยับครับ โอเคถูกต้องมีคำสั่งกลุ่มไหมครับ
กลม
จัดกลุ่มมีไหมครับ เลือกคำสั่งจัดกลุ่มนะครับ
นี่ค่ะ
โอเคเลือกจัดกลุ่มเลือกจัดกลุ่มเลยนะครับกระเป๋าถล่ม
คลิกขวาใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะ คลิกซ้ายเลือกคำว่าจัดกลุ่มฮะ คลิกซ้ายเลือกคำสั่งจัดกลุ่ม โอเคแล้วคลิกที่อื่นหนึ่งครั้ง คราวนี้ลองจับยายฮะถ้าไปด้วยกันแสดงว่าถูกครับ นั่นแหละฮะถูกแล้วครับ นี่ ลองหมุนฮะ ถูก เรียบร้อยนี่การทำโลโก้เอง ให้ลองทำเอง คิดว่าทำได้หรือไม่ครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจต้องลองต้องลอง
ใช่ค่ะแต่ถ้า คำฝึกน่าจะได้
ลองเลยครับลองเลย
เข้าไปเลือกที่